โสดเลยเป็นร้อยนี่เป็นร้อยนี่เป็นร้อยเฮ้
โอเคฮะ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือจะมา อันนี้ไม่ได้เป็นเหมือนกับว่าเป็นการว่าเขานะ แต่คือจะให้มาเช็คจริงๆว่า ภายในไม่กี่วันเนี่ย คือเขาเป็นคนไทยผมเจอใน CSGO อ่า แล้วก็เขาเล่น เอ่อ CSGO นะฮะ เก่งยิงหัวแป๊ะแป๊ะเนี่ยนะฮะ แล้วก็อยู่ที่หนึ่งอ่ะ ยังยังยังไม่เห็นมีรถเลยนะ แล้วก็ เรามาตรวจสอบโปรไฟล์ดูนะฮะ สองร้อยสี่สิบเก้า ชั่วโมงนะครับ ได้ achievement เต็ม นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหลักฐานอีกส่วนหนึ่งที่ผมเพื่อนผมส่งมาให้นะฮะ ก็คือ นี่เดี๋ยวเราขยายก่อน <coughs> นี่ นะครับ ฆ่าศัตรู ยี่สิบห้า คนด้วย พี สองห้าศูนย์ และอื่นๆอีก ยี่สิบห้า คน หนึ่งร้อย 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 ค่า ค่าระนาวมาก ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถฆ่าใน Deathmatch หรือว่า Casual ได้หรือเปล่า แล้วก็
ในวันเดียวกันและเวลาเดียวกัน
คือวันเดียวกันแล้วก็เวลาเดียวกันนะฮะ ก็
Achievement เสร็จ
ลองลองคิดดูแล้วกัน
ทุกอย่างภายในวันเดียวกัน
นะฮะ ผมไม่ได้จะมีเจตนาจะว่าอะไรนะ แต่ผมแค่อยากให้ดูว่าความถูกต้องเนี่ยมันใช่หรือเปล่า นะครับ เนี่ยวันเดียวกันหมดเลย หนึ่งร้อย เนี่ย ฆ่าไป ห้าสิบ ตัวใช้โนวาใช้เกกัน มีใช้ระเบิด เอ่อ ไม่ใช่ระเบิดดิ ปาไฟนะฮะ ฆ่าหนึ่งร้อยคน
ห้าร้อย
ห้าร้อย คนนะฮะ คือมัน มันใช่เหรอวะ วันเดียว แล้วแบบ เล่นมาแค่ สองร้อยสี่สิบเก้า ชั่วโมง สองร้อยสี่สิบเก้า ชั่วโมงกับ ชนะ เอ้ย เดี๋ยว นี่ นะฮะ ชนะ หนึ่งร้อย triple map เอ้ย แท็บ ทาร่า ไอแมป เนี่ยฮะ ผม งงจริงๆนะฮะ และ ไม่ใช่เกม ไม่ใช่แค่เกมเคาน์เตอร์นะ นี่ Payday ก็มาเว้ย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ได้ achievement ถึง ห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ งง
หลังกูปะ
นะครับ ผมอยากให้ดูความถูกต้องเฉยๆนะฮะ เด็ก แล้วก็เป็นคนไทยด้วยนะฮะ เป็นคนไทยด้วยนะ ประเด็น แล้วก็แน่นอนว่าเด็กคนไทยมันก็ต้องมีพวกแฮกเกอร์ นะครับ เอามาใช้ <coughs> ถามจริงมันสนุกเหรอวะ ซื้อเกมมาแล้วใช้ HACK เนี่ยชิบหาย ก็
สนุกมากเลยครับ
หนุกครับหนุก
สนุกจริงๆผมไม่ต้องทำอะไรเลยผมก็ได้ของแล้ว
หนุกจริงๆเออ เอาของแบบ จริงๆนะ ผมเห็นอาจจะมีบางคนนะฮะ ซื้อเคาน์เตอร์มาในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย แล้วก็ เปิด HACK มาเพื่อจะคิดว่า เออ เรา เราจะได้กล่องเอาไปขายเรื่อยๆ ได้กล่องได้ของใหม่ คือมันก็ไม่น่าจะใช่นะ มัน มัน มันไม่ใช่ความถูกต้องที่เราหามาด้วยความยากลำบากกับการเล่นน่ะ ฝีมือเพียงแค่ สองร้อยสี่สิบเก้า ชั่วโมง achievement ตั้ง หกร้อยเจ็ดสิบ ตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แล้วมันเต็มด้วยภายในเวลา ไม่ มันเหมือนมันไม่ใช่อ่ะ
มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ
นะครับ อืม แล้วก็
อุ้ย จบ
นี่เพของ Payday อีกนะฮะ นี่ เวลหนึ่งร้อยนะครับ ภายในเวลาแค่วันเดียวนะครับ วันเดียวนะฮะ นี่ฮะวันเดียว
ใจใหญ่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 
หนึ่งร้อยนะฮะ ภายในเวลาแค่วันเดียว ผมนี่ยังทำไม่ได้เลย ได้อยู่แค่ห้าสิบ ไม่ก็ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหก งง แล้วก็เพียงแค่เล่นมาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับ เวลไปถึงหนึ่งร้อยแล้ว มันไม่ใช่อะผมจากความจริงตามจริงๆนะฮะ ผม เอาจริงๆนะ
ก็บอกไปสิว่าทำตามเขาไม่ได้อะ
คือไม่อยากให้สังคมเนี่ยไม่อยากให้มีแฮกเกอร์ นะครับ เล่นกันสนุกสนานใช้ฝีมือกาก็ช่างแม่งนะฮะ เล่นไปเล่นกับเพื่อนสนุกสนาน ถ้าเล่นคนเดียวก็หาเพื่อนฝรั่งนะฮะ อย่างผมนี่ก็หาได้ แต่แม่ง ไม่อยู่ ไปไหนเราไม่รู้ นะฮะ ก็เอาเป็นว่า มา มาแค่นี้แหละ ให้ดูเฉยๆนะฮะ อันนี้ไม่ได้ประจานหน้าอะไรนะฮะ แต่อยากให้น้องเขาเนี่ยหยุดเลิก HACK นะครับ แล้วก็ดูเนี่ยแลกของ d e v o t e สอง กับ CSGO ได้ เล่นมาแค่เนี้ย ได้แล้วแบบ มันเป็นทางหากินของเขาเลยเหรอ ต้อง ต้อง HACK แล้วแบบคนที่แบบเขาไม่ใช้ HACK อะ แอนตี้ดีครับรออะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ยดาม อย่าบังดิ
เอาไอ้ได้อยู่ในเกมเหรอ
งงเลย
ไปไหนก็ไปไปดาไป
<coughs> ก็คลิปนี้มีมาแล้ว จบละ บาย อี